สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองบูรณาการนะครับในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ วันนี้ผมจะมาชวนคุยกันนะครับเพราะว่าเป็นห่วงนะภิกษุสงฆ์นะของไทยเรา นะเมื่อมองเห็นเรื่องราวนะข่าวเฉา นะข่าวดังนะข่าวไปในทางลบนะครับของวงการสงฆ์ก็ดีวงการศาสนาก็ดีเนี่ย นะจึงมาชวนคุยกันนะครับเพื่อเป็นข้อคิด ว่าใครคิดจะออกบวชเป็นภิกษุนะใครที่คิดว่าจะส่งลูกหลานไปบวชเป็นภิกษุเนี่ยนะต้องพึงทราบก่อนนะ ว่าหน้าที่ที่พึงกระทำของภิกษุเนี่ยคืออะไร และกิจของสงฆ์คืออะไรนะไม่งั้นแล้วเนี่ยเราจะ เห็นเลยว่าข่าวที่เกิดปรากฏออกมาเนี่ย มันทำให้ชาวพุทธในขณะนี้เขาเรียกว่าต้องเกาหัวแกรกๆเลยนะ คือมันอะไรของมันอะไรประมาณนี้นะ คือมึนงงนะครับว่าเอ๊ะทำไมนะภิกษุ นะที่บวชเรียนมานานหลายสิบปีนะ หรือว่ามีการศึกษานะปริยัติธรรมในระดับมหาปริญญาธรรมนะ5ประโยคนะ7ประโยค9ประโยคเก่งๆนะการศึกษาดีๆนะในวงการสงฆ์ หรือพระชั้นผู้ใหญ่ที่มีสมณศักดิ์สูงนะ เป็น ชั้นเทพชั้นราชชั้นพรหมอะไรเนี่ยนะครับชั้นธรรมอะไรเนี่ยนะ ชั้นธรรมเนาะ ก็มีประเด็นปัญหานะในเรื่องของการผิดพระธรรมวินัยร้ายแรงนะถึงขั้นปาราชิกเนี่ย คือผมเชื่อว่าชาวพุทธจำนวนไม่น้อยงง ยังเกาหัวอยู่เลยนะ รวมถึงเรื่องของการทำบุญนะการบริจาคทรัพย์สินนะของชาวบ้านเนี่ยนะครับให้กับวัดนะให้กับหลวงปู่นะหลวงพ่อ หลวงตาอะไรเนี่ยนะครับ แล้วปรากฏว่าวัดเนี่ยนำเงินไปใช้ถูกวัตถุประสงค์ไหมนะหรือว่าใช้ไม่ตรงวัตถุประสงค์ นะอย่างเช่นบริจาคไปช่วยเหลือคนยากจน นะคนยากไร้คนป่วยนะโรค ที่รักษาไม่หายวาระสุดท้ายนะที่ต้องการที่พักอาหาร ยารักษาโรคอะไรประมาณนี้นะแต่พอไปดูข่าวเกิดปรากฏว่า เงินที่เข้าสู่โครงการเนี่ยอาจจะไปใช้ในโครงการ นะที่ไม่ตรงหรือไม่ก็ไม่ทราบนะเช่นไปใช้ในโครงการทางการศึกษาโครงการในการช่วยชีวิตโคกระบือนะโครงการในการ ซื้อที่ดินอะไรต่างๆนานาใช่ไหม ก็เลยทำให้คนที่บริจาคเงินไปเนี่ยก็เกาหัวแกรกๆมึนงงนะ <laughs> ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ เลยทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันอื้ออึงนะสนั่นนะทั่ว สังคม นะทั้ง ออกข่าวแล้วก็ในสังคมออนไลน์นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้จึงมาชวนคุยกันนะครับว่าเนี่ย หน้าที่นะที่พึงกระทำของภิกษุ ถ้าเรานึกถึงภิกษุนะครับภิกษุก็คือผู้ที่เห็นภัยในสังสารวัฏนะเมื่อท่านตัดสินใจออกบวช นะออกบวชทำไมเอ่ย ก็แปลว่าท่านเห็นภัยในสังสารวัฏ นะท่านจึงออกบวช แล้วกติกาก็คือว่าเมื่อออกบวชแล้วเนี่ยจะต้องอยู่ในพระธรรมวินัยศีล227ข้อ ก็แปลว่าภิกษุใดนะที่ผิดศีล227ข้อโดยเฉพาะข้อหนักๆเลยนะ คือเรื่องของปาราชิก4นะกับเรื่องของสังฆาทิเศษ13อะไรนี่นะ ต้องพึงระมัดระวังเลยนะถ้าปาราชิก4ก็แบบว่าอยู่ไม่ได้ อยู่เป็นภิกษุไม่ได้นะเพราะว่าปาราชิกก็แบบว่าต้องสึกออกไปนะลาสิกขาออกไปนะครับโดยทันทีเนาะ เพราะจริงๆแล้วขาดจากความเป็นภิกษุไปแล้ว ปาราชิก4เนี่ยก็คือเสพเมถุนนะลักทรัพย์ แล้วก็ เรื่องของ การฆ่าคนนะครับแล้วก็เรื่องของการอวดอุตริมนุษยธรรมนะที่ไม่มีในตนนะถ้าเกิดภิกษุใดที่ผิดใน พระธรรมวินัย4ข้อเนี่ยนะต้องปาราชิก ก็แปลว่าเป็นผู้ที่พ่ายแพ้แก่อำนาจกิเลสตัณหาในจิตใจ นะต้องสึกต้องลาสิกขาออกไป ส่วนสังฆาทิเศษนะก็เป็นข้อหาที่หนักรองลงมานะพูดถึงว่าถ้าไปผิดสังฆาทิเศษเนี่ยเราไม่ รีบแก้ปริวาสกรรมนะแล้วทำซ้ำทำซ้ำก็มีโอกาสนะที่จะปาราชิกในที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือหน้าที่ของภิกษุประการแรกนะ เมื่อบวชเข้ามาในพุทธศาสนาเนี่ยจะต้องเคารพในพระธรรมวินัย อย่างเคร่งครัดนะอันนี้คือหน้าที่เลยนะของภิกษุประการที่1ประการที่2เนี่ยเมื่อภิกษุเห็นภัยในสังสารวัฏคือเห็นความทุกข์ ที่เกิดขึ้นในชีวิตเกิดขึ้นในจิตใจ นะของตนเองและคนรอบข้างเนี่ยมันภิกษุที่บวชเข้ามาก็ทำไมฮะก็เร่งแสวงหาความดับทุกข์ แสวงหาอริยสัจสี่นะแสวงหามรรคผลนิพพาน อันนี้คือหน้าที่นะครับประการที่2นะก็คือการฝึกฝน เจริญสติภาวนาเจริญสติปัฏฐาน4นั่นแหละ นะครับอบรมจิตใจตนเอง นะครับด้วยศีลสมาธิปัญญา นะเพื่อให้รู้แจ้งใน อริยสัจธรรม นะครับในมรรคผลนิพพานนั่นเองนะอันนี้คือหน้าที่ของภิกษุนะ แต่เกิดภิกษุไม่ได้ทำสองหน้าที่นี้ นะ มันก็มีโอกาสสุ่มเสี่ยง นะที่ผิดพระธรรมวินัย ถึงขั้นปาราชิก นะก็ไม่ลาออกไป ก็กลายเป็นอรัชชี ไม่เจริญสติภาวนานะครับอาจจะอยู่ได้นะโดยอาศัยความเคร่งในพระธรรมวินัยโดยการกดข่ม กิเลสเอาไว้ นะครับอย่างเช่นราคะโทสะก็กดข่มมันเอาไว้แต่ไม่ผิดพระธรรมวินัยเลยอย่างนี้ก็อยู่ได้ก็เหมือนกับการสั่งสมบารมีทางธรรม นะสั่งสมขันติบารมี สั่งสมอุเบกขาบารมีนะสั่งสมปัญญาบารมี นะ สั่งสมศีลบารมีอย่างเงี้ยก็สะสมได้นะ ถึงแม้ภิกษุนั้นยังเป็นปุถุชนอยู่ ก็สามารถที่จะนะครับอยู่ในความเป็นภิกษุได้โดยการข่มกิเลสเอาไว้ นะยังไม่ได้บรรลุมรรคผล อะไรเลย ยังไม่เป็นพระอริยบุคคลเลยนะด้วยเพราะว่า เขาบอกว่ามีภิกษุบางรูปเนี่ยนะ คือในใจลึกๆเนี่ย อาจจะตั้ง อธิษฐานจิต นะตั้งสัจจาธิษฐานเนี่ย นะปรารถนาพุทธภูมินะปรารถนาความเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต ทำให้ภิกษุเหล่านี้เนี่ยนะ ก็ไม่ยอมที่จะเจริญนะ สติปัฏฐานสี่นะและไปถึง การบรรลุธรรมนะเป็นพระอริยบุคคลนะ เพราะภิกษุเหล่านี้เนี่ยในใจ ตั้งความปรารถนา นะตั้งสัจจาธิษฐานไว้ว่าปรารถนาโพธิญาณหรือปรารถนาความเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตกาล ทำให้ภิกษุทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยเมื่อบวชเข้ามานะเจริญสติปัฏฐานสี่นะอย่างไรก็ไม่สามารถบรรลุธรรม นะจะเจริญสติปัฏฐานสี่อย่างไรนะครับก็ไม่สามารถรู้แจ้งในธรรมได้ เพราะด้วยคำอธิษฐานนะครับในพุทธภูมินะในโพธิญาณนะที่ต้องการเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตเนี่ย จึงทำให้ภิกษุเหล่านี้เนี่ยนะไม่สามารถบรรลุธรรมนะแม้ขั้นต้นนะเป็นพระโสดาบันได้นะด้วยสัจจาธิษฐานนี้เอง แต่ภิกษุเหล่านี้นะซึ่งปรารถนาพุทธภูมิปรารถนาโพธิญาณเนี่ยก็สามารถนะอยู่ เป็นภิกษุที่ดีได้ นะด้วยการข่มด้วยการสั่งสมบารมี นะครับแล้วก็เคร่งครัดในพระธรรมวินัยไม่ปาราชิกไม่ผิดสังฆาทิเศษทำได้นะ แต่ถ้าเป็น บุคคลนะที่ เป็นภิกษุแล้วปาราชิกแล้ว นะครับแล้วยังฝืนอยู่ นะแล้วเป็น อรัชชีเนี่ยอันนี้ชัดเจน อันนี้ไม่ได้ปรารถนาอะไรทั้งสิ้นนะโพธิญาณ พุทธภูมิอะไรไม่ได้ปรารถนา นะแต่เป็นผู้ที่พ่ายแพ้แก่อำนาจกิเลสตัณหาในจิตใจตัวเอง ก็เลยปาราชิก นะครับเพราะฉะนั้น เข้าใจหน้าที่นะที่พึงกระทำของภิกษุ นะก็คือต้องเคร่งครัดพระธรรมวินัย แล้วหมั่นฝึกเจริญสติปัฏฐานสี่นะ ฝึก การเจริญสมถะภาวนาแล้วก็วิปัสสนาภาวนา ส่วนภิกษุใดจะบรรลุธรรมไม่บรรลุธรรม นะอันนี้ก็แล้วแต่ แต่ละท่านละนะเพียงแต่ว่านี่คือหน้าที่สองประการที่พึงกระทำของภิกษุ และคำว่ากิจของสงฆ์เนี่ยก็แปลว่า ถ้าเราพูดถึงหน้าที่นะสองประการนี้แล้วนะ บางทีเนี่ยนะสงฆ์ท่านก็สงเคราะห์โลกนะหมายถึงว่าสมมตินะ ภิกษุนะที่เจริญสติภาวนานะเคร่งครัดในพระธรรมวินัยเนี่ยนะสมมติว่า ท่านเกิดบรรลุธรรมขึ้นมาเป็นพระอริยบุคคล นะแล้วก็พัฒนาเรื่อยๆเรื่อยๆขึ้นมานะจนเป็นพระอรหันต์ นะกิจที่พึงกระทำนี้หมดละ นะเป็นพระอรหันต์ละ เพราะฉะนั้นเมื่อ ท่านทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยนะบรรลุธรรมนะเป็นพระอรหันต์แล้วเนี่ย แต่หมายหน้าที่ที่ท่านพึงกระทำนะในความเป็นภิกษุเนี่ยนะ ก็ สำเร็จหมดแล้วอ่ะก็ภิกษุที่บรรลุเป็นพระอรหันต์นะ ท่านก็ทำหน้าที่หมดแล้วใช่ไหม ชำระจิตใจของท่านให้บริสุทธิ์สะอาดหมดแล้วถึงนิพพานแล้ว ท่านก็ปฏิบัติกิจของสงฆ์ในแง่ที่สงเคราะห์โลก นะเช่นคน มาทำบุญบริจาคโครงการต่างๆนะท่านก็นำเงินบริจาคเหล่านี้ไปช่วยเหลือสงเคราะห์โลกเช่น สร้างโรงพยาบาล นะเช่นสร้างสถานศึกษา นะครับหรือว่าช่วยเหลือคนยากไร้นะโรงทานอะไรต่างๆเหล่านี้นะ อย่างเงี้ยทำได้นี่เรียกว่ากิจของสงฆ์ใช่ไหม แต่คราวนี้ปัญหามันก็จะเกิดขึ้นตรงที่ว่านะ ถ้าภิกษุนะที่ ไม่เคร่งครัดนะครับในพระธรรมวินัย นะครับแล้วก็ไม่เจริญสติภาวนา นะครับแล้วมันเกิดการไขว้เขวสับสน นะระหว่างเรื่องของ สิ่งไหนทำได้สิ่งไหนทำไม่ได้ นะศีลนะยังไม่เคร่งครัด นะยังมีด่างพร้อยนะยังไม่บริสุทธิ์อ่ะ แล้วภิกษุเหล่านี้นะที่ศีลยังไม่เคร่งครัดยังไม่บริสุทธิ์นะไม่ใช่ศีลของพระอริยะเนี่ย บางทีไปดำเนินการกิจของสงฆ์เช่นช่วยสงเคราะห์โลก ช่วยเหลือโลกต่างๆใช่ไหมเช่น สร้างโรงพยาบาลช่วยสถานศึกษานะต่างๆนานาเนี่ย แต่กลับกลายเป็นว่า นะมันเกิดปัญหาขึ้น นะในเรื่องของแง่ของความโปร่งใส การบริหารจัดการทรัพย์สินนะครับ การทำตามวัตถุประสงค์ของเงินบริจาคต่างๆเนี่ย มันไม่ชัดเจน นะหรือว่ามันเป็นลักษณะของการ รับบริจาคด้วยวัตถุประสงค์หนึ่งแต่พอเอาเวลาไปสร้างนะครับในการสร้างโครงการต่างๆมันไปอีกวัตถุประสงค์หนึ่ง นะด้วยความที่ว่าศีลนะครับของท่านเหล่านี้นะยังไม่บริสุทธิ์สะอาดนะเหมือนของพระอริยะ นะของพระอรหันต์อย่างเงี้ยเป็นต้น ทำให้การสงเคราะห์โลกเนี่ยมันเกิดคำถามขึ้นมาแล้วคราวนี้ นะมันเกิดคำถามขึ้นมาถึงเงินบริจาค ความโปร่งใสนะของการใช้เงินบริจาคในการไปสงเคราะห์โลกในการทำโครงการต่างๆมันผิดวัตถุประสงค์หรือไม่เนี่ยแหละเป็นที่มาที่ไป นะที่เป็นข่าวเป็นคราวกันในขณะนี้นะว่าเอ๊ะทำไมนะคนชาวพุทธเนี่ยทำบุญ นะเกาหัวแกกๆเอ๊ะทำไมฉันทำบุญแล้วปรากฏว่าเงินฉันเนี่ยต้องเข้าไปวัตถุประสงค์คือช่วยเหลือคนป่วยคนยากไร้คนจน นะแต่ปรากฏว่าเอาไปทำอีกโครงการหนึ่งอะไรประมาณนี้นะไปซื้อที่ดิน นะไป อะไรอะสร้างโรงเรียนนะหรือว่าไป ไถ่ชีวิตโคกระบืออะไรประมาณนี้นะซึ่งมันไม่ตรงวัตถุประสงค์เขาเห็นไหมอันนี้คือปัญหามาจากว่าหน้าที่พึงกระทำของภิกษุและกิจของสงฆ์ นะ มันมีความที่เรียกว่าอะไรอ่ะ คือถ้าเรานึกภาพออกนะว่าหน้าที่พึงกระทำของภิกษุเนี่ยคือเคร่งครัดในพระธรรมวินัย แล้วก็เจริญสติภาวนา นะเพื่อจะ สั่งสมบารมีต่างๆใช่ไหม ถ้าภิกษุนั้นเนี่ยบรรลุธรรมเป็นพระอริยสงฆ์สาวกเลย ศีลท่านบริสุทธิ์ นะครับศีลท่านไม่ด่างไม่พร้อยนะครับเป็นศีลของพระอริยะ เมื่อท่านไปทำกิจของสงฆ์ในการสงเคราะห์โลกเนี่ยปัญหาเหล่านี้มันจะไม่มี มันจะมีความชัดเจนโปร่งใสมันจะไม่มีปัญหาความสับสนแบบนี้ แต่เกิดภิกษุที่เป็นปุถุชนนะภิกษุที่ยังไม่ใช่เป็นพระอริยะศีลมีโอกาสที่ไม่ได้ขาดนะแต่มันมีโอกาสที่จะทะลุที่จะด่างพร้อยนะเมื่อไปทำกิจของสงฆ์นะซึ่งเป็นการทำความดีนะแต่โครงการที่ทำเนี่ยมันหมิ่นเมต่อวัตถุประสงค์ของการบริจาคอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดคำถามขึ้น อย่างที่เราเห็นในข่าวนะความกำกวมความสงสัยว่าทำไมเงินฉันเนี่ยบริจาคไปทำในโครงการหนึ่งแต่ทางวัดไปทำอีกโครงการหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย นี่แหละที่ผมบอกไงว่า ทุกอย่างของการกระทำมันมีผลเสมอ นะถ้า การกระทำนั้นเนี่ยนะครับมันไม่ตรงตามวัตถุประสงค์นะครับของการเรี่ยไร ไม่ตรงตามวัตถุประสงค์ของผู้บริจาคทรัพย์เข้ามาเนี่ย นะทางผู้ที่ นะครับรับบริจาคเนี่ย ต้องทำให้มันชัดเจนนะทำให้มันโปร่งใส นะด้วยความที่เรียกว่า มีศีลเป็นพื้นฐานนะเนี่ยนี่คือเหตุผล นี่นะครับผมถึงเล่าให้ฟังคลิปนี้ครับว่าหน้าที่พึงกระทำของภิกษุและกิจของสงฆ์เนี่ยทำไมสองส่วนเนี่ย นะครับ มันถึงเกี่ยวข้องกัน ก็คือว่าภิกษุ ที่มีศีลบริสุทธิ์ นะมีเคร่งครัดในพระธรรมวินัยมีศีลบริสุทธิ์เป็นศีลของพระอริยะเนี่ย นะท่านก็จะไม่ผิดพลาด ในกิจของการสงเคราะห์โลกของการสงเคราะห์ญาติโยม แต่เกิดภิกษุ นะครับ ที่ พูดง่ายๆนะ ยังไม่ใช่เป็นพระอริยะ นะแต่อาจจะปรารถนานะครับ พุทธภูมิโพธิญาณก็แล้วแต่ ซึ่งท่านยังสะสมของศีลบารมีอะไรต่างๆเหล่านี้อยู่เนี่ยนะมีโอกาสนะที่จะทำให้ศีลที่ยังไม่บริสุทธิ์เนี่ยมันหมิ่นเหม่ มันด่างพร้อยแล้วก็เกิดปัญหาอย่างที่เราเห็นเนี่ยที่เราเกาหัวแก้ๆกันอยู่ว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นทำไมวัดนำเงินของเราไปใช้ไม่ตรงวัตถุประสงค์ที่เราบริจาคอย่างนี้เป็นต้นนะนี่เล่าสู่ฟังนะ วันคลิปนี้ผมนึงเล่าสู่แบบว่าใครคิดจะบวชก็ดีนะจะทำ โครงการนะส่งเคราะห์โลกก็ดีหรือจะให้ลูกหลานไปบวชก็ดีเป็นภิกษุเนี่ยต้องพึงรู้ก่อนนะครับว่าหน้าที่พึงกระทำของภิกษุเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วถ้าเกิดเราจะส่งเคราะห์โลกเนี่ย ถามว่าเป็นกิจของสงฆ์เนี่ยต้องพึงระมัดระวังนะว่าทำได้ แต่เราต้องทำ ภายใต้ศีล ที่บริสุทธิ์ นะครับแม้ไม่ขาด แต่แม้แต่ทะลุด่างพร้อยเนี่ยมันก็เป็นมลทินนั่นเอง อย่างที่เราเห็นในข่าวนะครับก็เล่าสู่ฟังนะครับเพื่อนำไปคิดได้สติปัญญากันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ